แม้ฉากต่อสู้มาดามเว็บนะคะ จะไม่ได้ดูหวือหวาอะไรถ้าเทียบเท่ากับหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นๆค่ะ แต่ยอมรับเลยนะคะว่าไคลแม็กซ์ช่วงท้ายถูก present ออกมาได้ร้ายกาจไม่เบาค่ะ ทั้งการโจมตีนะคะที่ต้อง สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์มีชื่อเรื่องว่า MadameWeb
Gonna help you out today.
Until one moment,
Back to the land of the living.
I'm seeing the future.
This is an emergency. Get off the train. What's going on?
Ezekiel Sims, when she was researching spiders.
No idea what those girls become.
ก็เป็นหนังแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่พลังหญิงค่ะ ส่วนขยายของจักรวาลสไปเดอร์แมนในฝั่งของเรื่องราวของสาวๆกลุ่มสไปดี้ค่ะ มาดามเว็บนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจค่ะ ด้วยพลังที่สามารถมองเห็นและก็แก้ไขอนาคตได้ เรียกได้ว่าเป็นสายซับสำหรับ multiverse ของสไปเดอร์แมนค่ะ ที่สำคัญนะคะ หนังเรื่องนี้ค่ะ cast นักแสดงมาได้น่าดึงดูดค่ะ อย่างดาโกต้าจอห์นสันนะคะที่จะมารับบทเป็นตัวแม่ตัวมัมอย่างมาดามเว็บค่ะหรือว่าสาวฮอตสุดเซ็กซี่ขยี้ใจนะคะ อย่างซิดนีย์สวีนีย์ค่ะ ตลอดจนได้ผู้กำกับหญิงลุคเท่ชาวอังกฤษอย่าง SJ คลาสันค่ะ ตัวหนังนะคะก็มีความยาว 1 ชั่วโมง 57 นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ มาดามเว็บค่ะก็เป็นเรื่องราวของคริสแซนดาเว็บค่ะ พนักงานกู้ภัยที่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อช่วยเหลือผู้คน จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะก็เกิดเหตุผิดพลาดขึ้นทำให้ตัวเธอนะคะ เกือบเอาชีวิตไม่รอดค่ะ เธอหยุดหายใจไปเกือบ 3 นาทีเต็มๆค่ะ หลังจากที่ฟื้นกลับมาได้นะคะ เธอดันมีพลังวิเศษค่ะ คือสามารถที่จะมองเห็นอนาคตได้ วันหนึ่งค่ะ ขณะที่เธอกำลังขึ้นรถไฟกลับบ้านนะคะ เธอดันเห็นอนาคตของเด็กสาวทั้ง 3 คนค่ะ ว่าพวกเธอกำลังจะถูกชายแปลกหน้ารอบทำร้ายค่ะ เธอนะคะจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือค่ะ จนต้องเข้าไปพัวพันกับเด็กๆทั้ง 3 คน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครอยากรู้ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อีกรสชาติค่ะ ที่รู้สึกว่าถูกปากอยู่ประมาณนึงเลยค่ะ ด้วยโทนของตัวหนังค่ะ ค่อนข้างที่จะนำเสนอให้มีกลิ่นอายของหนังระทึกขวัญ มากกว่าการเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ต้องออกมากอบกู้โลก หรือว่าเน้นโชว์พลังสุดตระการตาค่ะ มาดามเว็บค่ะ กับเลือกเดินเรื่องไปถึงจุดกำเนิดของคาสซันดาค่ะ หญิงสาวที่เกิดมากำพร้าตั้งแต่เด็ก จนเติบโตมาในยุคของปี 2003 ค่ะ กับอาชีพกู้ภัย พร้อมด้วยคู่หูซี้ปึกนะคะ อย่างเบนพาร์เกอร์ค่ะ สมัยตอนที่ยังหนุ่มๆอยู่ ซึ่งมันก็กลายเป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้เรานะคะ ตามเรื่องได้สนุกขึ้นค่ะสำหรับผลงานของผู้กำกับคนนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ เธอผ่านการทำซีรีส์มาแล้วหลายเรื่องนะคะ อย่างเจสสิก้าโจนค่ะ เรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่พลังหญิงนะคะ แล้วก็ซีรีส์เรื่องฮีโร่ค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการกำกับหนังใหญ่ครั้งแรกของเธอค่ะ ส่วนตัวมองว่าเธอทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งเลยค่ะ สิ่งที่น่าติดตามของหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือการทำให้เหล่าคนดูค่อยๆเรียนรู้พลังของมาดามเว็บค่ะ ซึ่งถ่ายทอดออกมาได้ดีในการไล่สเกลยกระดับความตื่นเต้น ผสมระทึกขวัญขึ้นเรื่อยๆค่ะ feel แบบหนังเรื่อง Final Destination ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ถึงพลังครั้งแรกนะคะ จากซีนที่ฟื้นจากการจมน้ำค่ะ ฉากงานเลี้ยงที่บ้านนะคะ หรือแม้แต่ซีนที่ถูกไล่ล่าตรงสถานีรถไฟค่ะ ซึ่งช่วงแรกๆนะคะ จะเน้นไปที่การเอาตัวรอดมากกว่าลุกขึ้นสู้ค่ะ เนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะโฟกัสไปที่การปกป้องเด็ก 3 คนค่ะ มากกว่าการเล่าปมฝังใจของมาดามเว็บค่ะ กับความรู้สึกที่มีระหว่างแม่ ซึ่งช่วงแรกๆของหนังนะคะ มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามาดามเว็บเกลียดแม่ของตัวเองค่ะ มันจึงทำให้ตอนคลายปมในช่วงท้ายๆ ไม่ได้ impact แก่คนดูขนาดนั้นค่ะตัดกลับมาสำหรับการร่วมหัวจมท้ายของทั้ง 3 สาวค่ะ หากมองเผินๆนะคะ อาจจะรู้สึกว่าวางปมครอบครัวได้เบาบางไปหน่อยค่ะ ในการที่จะเล่าให้คนดูเข้าใจตรงนั้นค่ะ ซึ่งตัวหนังนะคะ ดันเลือกที่จะไปโฟกัสประเด็นอื่นซะมากกว่าค่ะ แม้ฉากต่อสู้มาดามเว็บนะคะ จะไม่ได้ดูหวือหวาอะไรถ้าเทียบเท่ากับหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นๆค่ะ แต่ยอมรับเลยนะคะว่าไคลแม็กซ์ช่วงท้ายถูก present ออกมาได้ร้ายกาจไม่เบาค่ะ ทั้งการโจมตีนะคะที่ต้องร่วมมือร่วมใจกันค่ะ โดยเน้นใช้อุปกรณ์เสริมเข้าช่วย ทั้งรถฉุกเฉิน พลุไฟค่ะ จนซีนท้ายนะคะกับการ show off พลังขั้นเทพของมาดามเว็บค่ะ ซึ่งขอยกให้เลยว่าเป็นซีนที่น่าจดจำของหนังเรื่องนี้ค่ะ จุดที่แอบรู้สึกว่าตัวหนังค่อนข้าง drop นะคะก็คือการเล่าเรื่องของฝั่งตัวร้ายค่ะ ทั้งแรงจูงใจช่วงแรกนะคะที่อยากจะขโมยเจ้าแมงมุมค่ะ โดยเกริ่นออกมาแบบเหมือนจะเอาไปขายอะไรอย่างนั้นนะคะ สุดท้ายค่ะเอาไปกัดให้ตัวเองเนี่ยมีพลังวิเศษค่ะ รวมไปถึงการขาดสมุนของฝั่งร้ายค่ะ เพื่อเพิ่มความร้ายกาจให้มันดูน่ากลัวมากกว่านี้หน่อยค่ะและจุดที่ติดตลกหน่อยๆเลยนะคะ ก็คือการที่ตัวร้ายตัวนี้ค่ะ โดนรถชนถึง2ซีนนะคะ โดยเฉพาะซีนที่2ค่ะ ถือว่านางเอกเนี่ยเข้าทีมฟ้าได้เลยนะคะ ทั้งการคำนวณทุกอย่างได้เป๊ะเวอร์ การสวมบทมาดามเว็บของดาโกต้าจอห์นสันนะคะ เรียกได้ว่าดีเกินคาดกว่าที่คิดไว้ค่ะ โดยเฉพาะใบหน้าสวยๆของเธอเนี่ยนะคะ การแสดงซีนแอคชั่นค่ะ ตลอดจนการถ่ายทอดความเป็นตัวแม่ที่ทรงเสน่ห์เหลือเกินค่ะ ส่วนอีกคนนึงนะคะที่สะกดสายตาได้ดีค่ะ ก็คือซิดนีย์สวีนีย์ค่ะ กับลุคเนิร์ดขยี้ใจค่ะ สาวแซ่บอีกคนนะคะก็คือเซเลสเต้โอคอนเนอร์ค่ะ สาวสเก็ตบอร์ดตัวหาเรื่องนะคะ เธอก็แสดงออกมาได้จี๊ดจ๊าดสุดติ่งค่ะ ถือว่าเป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้ดีสำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ รวมๆแล้วค่ะ MadameWeb นะคะก็เป็นหนังที่โอเคสำหรับเราประมาณนึงเลยค่ะ ในการเล่า part ของคนธรรมดาก่อนที่จะก้าวสู่การเป็นซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ โดยใส่ความระทึกขวัญเข้าไปได้กลมกล่อมค่ะ ทั้งจุดเชื่อมโยงของตัวละครที่แฟนๆสไปเดอร์แมนคิดถึง และรู้สึกใจชื้นอีกครั้งที่ได้เห็นค่ะ ส่วนฉากแอคชั่นนะคะ ก็จะเน้นไปที่การเอาตัวรอดมากกว่าจู่โจมค่ะ ช่วงไคลแม็กซ์คือการปล่อยของที่แท้จริงค่ะ การออกแบบมุมกล้องดีไซน์พลังถือว่าทำออกมาได้ดีเลยค่ะ นักแสดง cast มาลงตัวทุกคน แต่แอบเสียดายนะคะ ที่ตัวร้ายกล่อยไปหน่อยค่ะสำหรับมาดามเว็บนะคะ ก็ขอให้คะแนนไว้ที่ 7.3 เต็ม 10 ค่ะ เล่นกับพลังนิมิตได้น่าสนใจ ดาโกต้าจอห์นสันโชว์เท่จนเกินบรรยายค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนๆซูเปอร์ฮีโร่นะคะ ก็ลองไปสัมผัสดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาดูช่องเรา ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ เราไว้ว่างๆจะมารีวิวให้ฟังกันอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ